สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโนกวงเส็งครับ และคลิปนี้ผมจะพาไปชมกับตัวรถเจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่บอกได้เลยว่าพี่ๆเนี่ยให้การตอบรับดีมากๆนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะฮะอย่างที่เห็นด้านหลังครับ Isuzu MU-X นะฮะคันนี้เป็นตัว MU-X ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมได้เป็นตัวรุ่น สามจุดศูนย์ นะฮะตัวนี้มีเนในตัวนะครับผมมีกล้องมองหลังออปชั่นจัดเต็มและที่สำคัญนะสีขาวมุกด้วยคันนี้นะครับผมบอกเลยใครตามหาอยู่นะ ราคาดีมากๆสำหรับตัว MU-X คันนี้ครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยราคาปกตินะฮะอยู่ที่ หกแสนกับ แปดพัน บาทนะครับผมและในคลิปนี้ครับและพิเศษมากครับผมและคันนี้เนี่ยคลิปนี้เอาไปเลยครับ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น โอ้โห อย่างคุ้มอ่ะได้ MU-X ด้วย และที่สำคัญเนี่ยออปชันเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวช่วงล่างก็ดีนุ่มนวลนั่งสบายนะครับและตัวเครื่อง สามพัน เนี่ยเดินทางไกลขับขี่ดีไม่เมื่อย อาการเหนื่อยล้าเนี่ยจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับผู้ขับขี่นะฮะอ่ะนะฮะเดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัว detail ดีกว่าสำหรับตัว MU-X คันนี้ครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวมุกเดิมจากโรงงานนะครับผมบางๆสวยๆนะฮะด้านหน้าครับไฟหน้าของเขาเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมมีไฟตัดหมอกแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้สำหรับตัวตรงกันชนหน้านะครับผมอ่ะพวกกระจังหน้าเป็นโครเมียมสองชั้นนะครับสไตล์ MU-X เขาแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัวภายในห้องเครื่องกันครับสำหรับ MU-X คันนี้นะครับเขาจะมาในรุ่นของตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร วี จี เอส Turbo นะฮะตัวนี้บอกเลยว่าขับดีมากและเครื่องเนี่ยโคตรอึดโคตรทนนะครับผมใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะฮะแล้วก็รถเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกด้วยนะครับในส่วนของตัวบอดี้คันนี้นะฮะนี่พวกเม็ดอาร์คซอกแก้มข้างเดิมนะฮะแล้วก็แผ่นเพจอยู่ตรงตำแหน่งของฝั่งคนนั่งนะฮะแบบนี้นะครับผมเพจเดิมนะฮะคานหน้าเดิมนะฮะน็อตเดิมสวย แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ต้องควรดูนั่นก็คือน็อตฝากระโปรงหน้าเดิม ไม่เคยผ่านการไขการถอดนะครับผมซึ่งคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่เคยผ่านการเปลี่ยนฝากระโปรงหน้าเป็นคาร์บอนมาแน่นอนนะฮะและสเปครถเนี่ยเดิมๆโรงงานมาเลยนะครับไม่เคยผ่านการจูนการ map มาด้วย รถเนี่ยใช้งานดีมากๆนะฮะอ่ะในส่วนของตัวด้านข้างกันครับ ด้านข้างเนี่ยนะฮะรถสภาพดีมากและสีเนี่ยสวยเนียนเลยนะคันนี้ซึ่งในส่วนของตัวพวกล้อแม็กแรงต่างคันนี้ก็เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานมานะครับแบบนี้เลยดิสเบรกเป็นสี่ล้อเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้แล้วก็ในส่วนพวกบันไดข้างก็มีมาให้ด้วยใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะภายในห้องโดยสารนี่คันนี้เนี่ยเป็นโทนสีเบจนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะฮะทั้งสามแถวตอนเลยนะครับแล้วก็พวกแผงด้านข้างมีการตกแต่งด้วยลายไม้ประมาณนี้นะครับลายไม้เนี่ยก็ไม่มีอาการลอกนะฮะสภาพดีมากนะแล้วก็ในส่วนของตัวนี่นะครับซอกเสาบีฝั่งคนนั่งนะฮะคันนี้ไม่มีพ่นซอกแล้วก็สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับหัวน็อตเดิมแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ต้องควรดูนะก็คือตัวเม็ดอาร์คนะครับผมเดิมสวยจากโรงงานนะฮะ นี่แล้วก็พวกน็อตประตูหน้าก็ไม่เคยผ่านการไขการถอดนะครับอ่ะคอนโซลหน้า นะฮะคันนี้เนี่ยมีระบบแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ จอเครื่องเล่นเดิมจากโรงงานบลูทูธได้นะฮะแล้วก็แสดงผลกล้องมองหลังด้วยใช้งานได้ปกติแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้มีระบบเกียร์ Tiptronic shift เกียร์ขึ้นลงได้เอาไว้ใช้เร่งแซงหรือขึ้นเขาลงเขาก็ได้เช่นเดียวกันครับตัวเบาะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแล้วนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับแล้วเบาะคู่หน้าสภาพโอเคเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัวฝั่งของคนนั่งนะครับเดี๋ยวลองดูด้านท้ายกันดีกว่าครับ อ่ะสำหรับด้านท้ายนะครับ MU-X คันนี้โหสีสวยเลยนะ นี่เป็นไง สีดีมากนะครับอ่ะคันนี้ไฟท้ายเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่ารอยคราบ ไอ้น้ำนะครับผมนี่กระจกหลังเป็นแบบไร้ฝ้านี่ไฟเบรกดวงที่สามนะฮะใช้งานได้ปกติครับแล้วก็เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันดีกว่า นะฮะอ่ะสำหรับด้านท้ายครับผมอันนี้คือพับเบาะแถวสามขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอ่ะมีที่เก็บพอสมควรแล้วก็มีกล่องมาให้แบบนี้นะครับอันนี้คือเดิมมาจากโรงงานนะฮะ แบบนี้เลยแล้วก็ เบาะแถวสามเนี่ยเขาก็พับได้นะนี่ จริงๆอ่ะมันพับได้ตั้งแต่แถวสองมาเลยนะครับแล้วความอีกหนึ่งความพิเศษนั่นก็คือเบาะเนี่ยมันจะแฟลตมันจะราบไปเลยสามารถเก็บของบรรจุของได้ถือว่าดีมากหรือว่าใครนะแบบสายแคมปิ้งพับเบาะสองแถวปูผ้าเออนอนกลางป่าได้อ่าเพราะคันนี้ก็สามารถลุยได้เพราะได้เครื่อง สามพัน ด้วยดีเซลต่างหากนะครับอ่ะคันนี้มาพร้อมกับแอร์สามแถวตอนนะครับเย็นสบายทั่วคันแล้วก็ในส่วนของแอร์เนี่ยเขาจะเป็นแบบฝังบะ ฝังฝ้าแบบนี้นะครับผมอ่าตัวพรมนะฮะด้านบนก็ไม่มีพวกรอยยันหรือว่าร่องรอยจากการใช้งานหนักมาถือว่าอยู่ในสภาพดีมากแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับด้านท้ายนั่นคือในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะฮะ นี่นะฮะเม็ดอาร์คแล้วก็หัวน็อตประตูท้าย นะครับผมสภาพสวยสภาพเนียนคันนี้นะครับผมอ่ะ เราไปดูในส่วนของตัวคนขับกันบ้างนะฮะอ่ะเริ่มจากบริเวณเสา บี ก่อนนะครับผม ซึ่งบริเวณเสา บี นะฝั่งคนขับหัวน็อตเดิมสติ๊กเกอร์อ่าเบาะลมยางเดิมอยู่ครบไม่มีสาดสีทับนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะฮะก็กลมเดิมสวยจากโรงงานนะครับผม นี่พวกระบบไฟฟ้านะฮะคันนี้สามารถใช้งานได้ปกติครับกระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้าสี่บานเลยคนขับเป็นออโต้มี central lock มาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับปรับมุมมองไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าครับผมนี่มีที่เก็บเหรียญนะฮะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำได้นะครับผมแก้วน้ำเนี่ยอาจจะได้แบบไม่ใหญ่นะฮะแต่ใช้งานได้นะครับอ่ะคันนี้พวงมาลัยนะฮะเดิมจากโรงงานและสภาพดีมากเลยตัวหนังแรงต่างเนี่ยไม่มีพวกอาการหลุดล่อนนะครับผมอ่ะคันนี้ครับพวงมาลัย multifunction ใช้งานได้ปกตินะแล้วก็ คันนี้ปุ่มสตาร์ทนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ อ่าลองดูเลขไมล์กันดีกว่า อ่ะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก สามพัน กว่าโลนะครับบอกเลยว่าสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ น้อยมาก แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับตัว MU-X นะฮะเวลาดูนะครับซีลประตู นะครับผมนี่นะฮะเขาจะไม่มีซิลิโคนแบบนี้เขาจะเป็นแบบเหล็กพับแบบนี้เลยทั้ง สี่ บาน นะครับผมแบบนี้อ่ะวิธีการดูคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Isuzu MU-X นะฮะ สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับผมตัว วี จี เอส Turbo ด้วยเป็นตัวรุ่นท็อปขับสองนะครับสีขาวมุกขับดีนั่งสบายออปชั่นจัดเต็มและที่สำคัญนะราคาดีมากครับสำหรับ MU-X คันนี้ราคาปกติครับ หกแสนแปดพัน บาทนะฮะพิเศษเลยคันนี้เหลือแค่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมตามหาอยู่รีบจัดเลยนะฮะรีบจัดเลยคันนี้นะครับเพราะว่ามีจำนวนค่อนข้างจำกัดเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครสนใจติดต่อพวกเราด่วนครับ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ครับหรือว่า ไลน์ Official นะครับที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะฮะและใครที่ชอบคลิปนี้อยากเป็นกำลังใจพวกเราง่ายๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพร้อมกับพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะฮะและคลิปนี้ครับพวกเราทีมงานกวงเสียงต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ